นิกกี้มีถ่ายทัวร์มาลงนะทุกคน แล้วก็ไปเจอพี่พศด้วย พี่พศบอกว่าพอจะเอาเสื้อแบรนด์เนมก็เป็นแบบนี้ทุกที สุดท้ายพี่พศก็ต้องยอมใจอ่อนให้นะทุกคน แล้วพอคุณเขาใส่นะทุกคน คือหล่อมากเท่มาก แล้วก็มีเต้นด้วย เพลงนี้เป็นเพลงอินโดนะทุกคน เต้นดุกดิกใหญ่เลย แล้วคุณเขารับไนล่ากลับบ้านแล้วนะทุกคน แต่ดูลูกสาวเหมือนว่าจะง่วงๆหน่อย ไม่ยอมเล่นกับพ่อเลย มาอยู่กับพ่อแล้วก็คงจะหายคิดถึงกันนะทุกคน แล้วคุณเขามีออกไปเดินเล่นด้วย พอหลังจากนั้นก็มาส่งพวกเราเข้านอนด้วยไนล่านะ
คนสวยดู ดู ดูนอนดูนอน กลางเตียงเลยมั้ง นอนคนเดียวเลยมั้ง ไม่แบ่งพ่อเลยมั้ง